วันนี้นะคะพวกเรา ตัวแทนหมู่10นะคะ บ้านหนองสโหนหนองป้องของเรานะคะ ก็จะทำกฐินสามัคคีนะคะ จะมาแต่งกองกฐินของเราเพื่อที่จะไปทอดกฐินในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่วัดคลองน้อยนะคะ ซึ่งเราก็จะ เป็นกฐินสีเขียวนะคะคอนเซ็ปต์เราคือเป็นกฐินสีเขียวก็จะให้ชาวบ้านนะคะ มีส่วนร่วมในการทำกฐินในครั้งนี้ด้วย โดยที่เราไม่จำกัดว่าคุณจะต้องทำเยอะทำน้อยทำอะไรเงี้ยเอาแรงศรัทธาที่เรามีที่เราไหวนะคะ แล้วก็มาทำเป็นกฐินสีเขียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบเตยนะคะ ที่จะเป็น องค์ประกอบของกองกฐินของเรา ก็จะอยู่ช่วงบนข้างล่างก็จะเป็น ธนบัตรนะคะ แบงค์สีเขียวเขียว เริ่มต้นก็จะใช้ ดอกใบเตยใบเตยนะคะ มาม้วนให้เป็นดอกกุหลาบแบบนี้นะ เราก็จะปักลงไปในนี้นะคะ จริงๆมันต้องวาดเส้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นแนวสวย แต่ว่าเราจะลองทำแบบไม่วาดเส้นก่อน ตัดก้านมัน
แค่นู่น
ก็จะเป็นการทำกระทง จากข้าวโพดที่เป็นอาหารปลานะคะ ถ้าเกิดใครที่เคยไปทำบุญตามวัดต่างๆจะเคย เพราะว่าประสบการณ์ปีที่แล้วเนี่ยเรา ทำกระทงที่เป็น จากใบตองจากต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า ท่าน้ำบ้านเราเนี่ยนะ แล้วปลามาตอด ซึ่งเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ แล้วเรารู้สึกว่าสงสารมันเพราะมันกินไม่ได้ เราก็เลยมีความคิดว่าจะทำอันนี้เป็นอันนี้นะคะ เป็นขนมปังตัวนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่มีประเด็นอยู่ที่ว่า มัน มีการแชร์ในเน็ต มีการอะไรเงี้ยเนาะว่าไม่รณรงค์ให้ใช้อันเนี้ย เพราะว่าไอ้สิ่งเนี้ย ถ้าเกิดเราลอยไปในน้ำแล้วเนี่ย ไม่มีปลามากินเนี่ย มันจะมีทำปฏิกิริยากับน้ำให้น้ำเสีย เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่ารณรงค์ว่าอย่าใช้อันนี้ในการไปลอยกระทงตามที่ต่างๆ เพราะว่ากลัวน้ำเสียอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด เราเช็คแล้วว่าเรามีปลาที่มันพอกินได้เนี่ย เขาก็บอกว่าให้มันทำได้นะคะ ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรในการทำ แล้วก็วันนี้เราตั้งใจจะทำแล้วก็จะขายอะไร20 บาทนะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้เงินสักประมาณ 7,000 บาท เพื่อที่จะเอาเงิน 7,000 บาทเนี่ยไปซื้ออาหารปลานะคะ อาหารปลาให้ได้ปริมาณ 10 กระสอบ เพื่อที่จะเอามาไว้ที่บ่อบัวของเรานะคะ เพื่อจะหว่านให้ปลาเดือนละกระสอบ อันนี้เป็นความตั้งใจของทีมเรานะคะ